สวัสดีครับผมอยู่กับ Money Easy Channel เหมือนเดิม วันนี้ ทุนน้อยร้อยบาทนะเพื่อนๆ ผมจะเล่นทุนหนึ่งร้อยบาทให้เพื่อนๆดูนะครับผมวิธีการทุนหนึ่งร้อยต้องเล่นยังไงนะเพื่อนๆหนึ่งร้อยหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์นะเพื่อนๆผมขอตีเป็นกลมๆเป็นหนึ่งร้อยเนาะ มา เราต้อง เริ่มไปที่เบ็ดพอประมาณนะ โอ้ กดครั้งแรกมาก็ปาดห้าเลยตามสไตล์ผมปกติทุนหนึ่งร้อยนะผมจะเริ่มต้นที่ เจ็ดบาท เก้าบาทสิบสองบาทสิบสามบาทสิบห้าบาทนะเพื่อนๆนอกจาก คลิปไหนที่ผมเริ่มต้นที่สามสิบหรือสี่สิบห้าอะไรอย่างนี้มันก็คือคลิปที่ เงิน เงินทุนน้อยเบ็ดหนักอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆแต่อันนี้ผมจะเล่นเป็นตามสไตล์ปกติ ถ้าวันนี้เข้า free spin ผมก็จะมาใช้หลักการเดิมนะ โอ้โหสวยนะไอ้ ขวาน ขวานสี่โอเค ผมจะมาใช้สูตรเดิมนะว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่ามันเข้า free spin เฮ้ย ฟรีเฮ้ยฟรีแล้วนี่ <laughs> สี่ combo โอ้โหกำลังพูด ดูละลายตา เข้า free spin แล้วนะเพื่อนๆ โอ้โหกำลังจะบอกว่าถ้าเข้า free spin <laughs> ไปกดไป ผมจะกระโดด bet เลยนะเพื่อนๆ มาดูว่าวันนี้มันจะมาหรือเปล่านะสูตรกระโดด bet ของเรา อุ้ยสวย โอ้โหใน free spin ก็ สาม combo เลยนะ อืมโอ้โหปาดห้า สวยป่ะ โอ้โห เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อนๆคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ แล้วก็เรามีกลุ่มไลน์กันด้วยตอนนี้เรามีกลุ่มไลน์กันนะครับผมอยู่ใต้ล่างคลิปนะ คอมเมนต์กันมาได้นะเพื่อนๆมา เข้าสูตรเราแล้วออกจาก free spin เพื่อนๆสิบสองบาท bet สิบสองบาทนะได้หนึ่งร้อย อืมผมจะกระโดดไปที่สัก สิบห้าก็ไม่กระโดดเนาะเอาสัก สักสามสิบอะถึงจะว่ากระโดดเนาะเพื่อนๆผมว่า bet สามสิบนี่โอเคเลยไป ไม่มาเราค่อยลดเนาะเพื่อน เฮ้ย โอ้โหทั้งมงกุฎทั้งอือหือ เฮ้ย Bigwin เลยว่ะ โอ้โห พันห้านะเพื่อนๆบวกกับ ไอ้มงกุฎนะเมื่อกี้ โอ้โห เฮ้ย อย่างนี้ก็ถอนสิเพื่อนๆดอกเดียวจบเลย อุ้ย เดี๋ยว เหลือสิบเจ็ดบาทเดี๋ยวเดี๋ยวขอล้างสักครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆผมจะถอนห้าร้อยบาทนะเฮ้ยคลิปนี้สั้นไปไหมวะ <laughs> โอ้ทุนน้อยร้อยบาทเรานะ ออกจาก free spin แล้ว เปลี่ยน bet นี่ดอกเดียวจบนะดอกเดียวหยุดเลยนะจบ เออนึกว่าจะต่อดอกเดียวจบเลยนะเพื่อนๆอือหือ โอ้สูตรนี้ถือว่าเด็ดนะ ไป ล้างไป เฮ้ยล้างมันยังปาดว่ะ <laughs> ห้าร้อยห้าบาทอ่าผมถือว่า ห้าร้อยแล้วกันก็ จะถอนห้าร้อยนะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเพื่อนๆก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะเข้าไปดูไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มได้นะครับผมเดี๋ยวมาพูดคุยกันได้นะครับผมวันนี้แอดมินขอลาตัวไปก่อนสวัสดีครับผม บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะทุนน้อยร้อยบาท